ช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับ อยู่กันที่สนามกอล์ฟบางไทรคันทรีคลับและอยู่กับโปรอาร์มนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มี drill หรือมีเทคนิคอะไรมาแนะนำครับ วันนี้เราอยู่กันรอบกรีนเลย
แน่นอนวันนี้เนี่ยรอบกรีนเราจะกลับ to back to basic นะครับในการที่จะฝึกซ้อมกันนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยอย่างที่ฟ้ายังเคยบอกเลยว่าทำคล้ายๆกันก็คือในเรื่องของ
ครับผม ครับผม
feeling ในการเล่นซึ่งจริงๆมันเป็นทั้ง
อ่า
putt ทั้ง Chip นะ
ครับผม
แต่จริงๆวันนี้เรามาข้างกรีนเราก็อยากจะมา Chip ให้ให้เข้าใจกันว่า basic ในการ Chip บางครั้งเนี่ยการที่เราขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่เนี่ย
อืม
มันก็มันก็ได้มันเป็น mechanic แต่ถามว่ามันไม่
ใช่
smooth โอกาสผิดพลาดก็จะเยอะใช่มันเกร็งข้อมือมันจะแบบเนาะ
มันเกร็งได้มันเกร็งได้ นะครับ
มันจะไม่ลื่นไหลเรียกงี้ดีกว่า
แต่ละคนอาจจะขึ้นลงเท่ากันได้ แต่ความหนักความเบาไม่เหมือนกัน เพราะ feeling แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถูก พอเรียกว่าจริงๆในการที่จะสวิงเนี่ยแม้แต่ระยะสั้นมันก็มี speed ของมันถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ซึ่งตรงนี้วันนี้เราก็เลยจะมาพูดในเรื่องของ feeling นะครับในการ
ครับ
Chip นั่นเองนะซึ่งขั้นตอนจริงผมคือมันเหมือน back to basic ที่มีเคยคนเคยพูดกันเลยง่ายๆแต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยกลับมานึกถึงข้อนี้แล้วก็นึกถึง
ครับ โอเค
feeling แล้วก็เทคนิคนิดหน่อย
ครับ ซึ่งวิธีการคือ
นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับแน่นอนธงอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ไกลที่อยากให้ทำก็คือแน่นอนครับหยิบลูกกอล์ฟมานะครับลองฝึกโยนสักสองลูกนะครับ
ครับ อืม
ให้เราได้ feeling นะครับลองโยนไปทางลงด้วยนะฮะ
เป็นการกะน้ำหนักหาน้ำหนัก
อ่าเป็นการกะน้ำหนักว่าประมาณเนี่ยน้ำหนักมือเราเท่านี้
หาน้ำหนักมือนะครับ
อ่าเราเผื่อนะนะลูกมันลงไปเนี่ยฮะเนี่ยสั้นไปเบาๆเราจะพอรู้แล้วว่าน้ำหนักมือในการโยนไปที่ธงเนี่ย
ครับ
ใช้ประมาณเท่าไหร่แล้วให้กลับมาซ้อม Chip โดยการใช้ feeling ในการโยนเมื่อกี้
เอาน้ำหนักมือเมื่อกี้แหละที่เพิ่งใช้เลย
น้ำหนักมือใช่ถ้าเบาไปเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันต้องแรงกว่านิดนึงเราก็จะมีการเรียกว่ามีการ
จับมา Chip อืม
Chip ที่มันแรงขึ้นนิดนึง speed เร็วขึ้นนิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะกลับมาในเรื่องของ
ครับ
basic ซึ่งในการ Chip นะครับอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยอย่างที่เราเคยพูดไปแล้วนะฮะในการ Chip เนี่ยอยากให้ได้ feeling จริงๆไม่พูดถึงการ set up ละ
ครับ
จริงๆผมจะมีแค่หลักๆคือผมอยากให้ไหล่เนี่ยขนานพื้นโลก
ครับ
เพราะถ้าเกิดไหล่ยังคงตกอยู่นะครับจะให้ยืนน้ำหนักเท้าซ้ายก็มีปัญหา
ทำไม่ได้ ทำยาก
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องไหล่เป็นเรื่องแรกที่จะพูดถึงนะครับเราเคยพูดไปแล้วนะครับแล้วก็ที่อยากให้ทำคือเมื่อไหล่ขนานพื้นโลกแล้วน้ำหนักอยู่เท้าซ้ายให้เรา
ครับผม
feeling ในการที่ตียอดหญ้านะครับ
อืม
ให้ได้สองสามทีนะครับเนี่ยฮะอย่างนี้
ให้ได้ feel นี้ก่อนนะครับ
อ่าได้ feel นี้เอาไปบวกกับน้ำหนักเมื่อกี้
อ่า โอเค แปลว่านี่จะได้ทั้ง feeling ของการทำเทคนิคก็คือ
อ่า ใช่
ไหล่ซ้ายขนานกับพื้นโลก
ครับ
Chip ให้ผ่านยอดหญ้าและน้ำหนักมือเมื่อกี้ที่เพิ่งหาไป
ใช่ครับ ถูก
นะครับ
อันนี้ให้มันได้ feeling ก่อนให้มันมีความรู้สึกมือเราไม่เกร็งนะครับท่านผู้ชมเมื่อเรา
อ่า
Chip โดยที่ผ่านยอดหญ้าหมุนไหล่ไปนะสบายๆนะฮะอย่างนี้
คือผมว่าอย่างเงี้ยมันมันมันจะใช้ได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเวลาเราคิดขึ้น
และเอา feeling อยู่สบายไปเล่น
เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา
โห
มันกลายเป็นเกร็ง
เครียดมาก
กลายเป็นเครียดนะครับกล้ามเนื้อกว่าจะถึงนะฮะ
ตีจะเช็คเสร็จ ชึก
และกลายเป็นผลงานไม่ได้อยู่ดีนะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็ในเรื่องของในเรื่องความการ relax นะครับจะไม่ไม่เครียดเกินไปแล้วก็
ครับ
feeling ในการ Chip เนี่ยแน่นอนว่าเป็น feeling ของเราแท้ๆเลยว่าประมาณนี้
ใช่ ครับ
และอยากให้ปล่อยมือโดยที่ไม่ไม่ใช้ hand action
อ่า สบายๆนะครับ
อ่าใช้การหมุนไหล่เหมือนลูกตุ้มนาฬิกานะครับให้ผ่านยอดหญ้าสบายๆนะฮะอย่างนี้ฮะ นะฮะไม่จำเป็นต้องไปเร่งมัน
นะครับ โอเค
ซึ่งตรงนี้จะทำให้ได้น้ำหนักจาก feeling เราแท้ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมลองไปฝึกแบบนี้ดู
นะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าการทำแบบนี้มันจะ back to basic แต่ว่าเป็นเรื่องที่คุณอาจจะ
ได้ get feeling อะไรสักอย่างอ่า
เปลี่ยน mechanic เยอะเกินไป ใช่เราลองเปลี่ยนมาแบบนี้ดูบ้าง feeling เลยอาจจะดีขึ้น
นะครับ ยังไงท่านนักกอล์ฟลองดูนะครับลองโยนลูกกอล์ฟดูก่อนนะครับให้ได้น้ำหนักมือนะครับและสุดท้ายก็เอาน้ำหนักมือนะมา
ครับ
Chip ดูเชื่อได้ว่าจะให้น้ำหนักได้ดีขึ้นแน่นอน
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณ pro arm นะครับและนี่คือทั้งหมดในช่วง
ครับ
On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ